สวัสดีค่ะนักเรียนครูทุกคนนะคะ วันนี้ครูนกจะมาอธิบายในรายวิชา Health นั่นเองนะคะ ยังอยู่ของในข้อเรื่อง being loved by others อยู่นะคะ ในคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องของอะไรนะคะ being loved my family member ใช่ไหมคะ หมายถึงว่าการประพฤติตัวให้เหมาะสมต่อในครอบครัวของเราเราเรียนไปแล้วเนาะแล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงการประพฤติตัวให้เหมาะสมต่อเพื่อนนั่นเอง แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียน lesson ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราครูจะมาทบทวนให้ในเรื่องของคำศัพท์เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค สักครู่ทบทวนของคราวที่แล้วก่อนนะคะ การประพฤติตัวให้เหมาะสมต่อคนอื่นนั้น หรือว่าการเป็นที่รักต่อคนอื่นนั้นก็คือควร speak politely to everyone พูดจาไพเราะเพราะพริ้งนั่นเองนะคะ เป็นสิ่งสำคัญนะ การพูดจาไพเราะเนี่ย แล้วก็ช่วยเพื่อนทำการบ้าน ไม่ใช่ให้เพื่อนลอกนะคะ Help your friend with homework ปรึกษากันอันไหนไม่ได้ก็ปรึกษากัน แต่ว่าไม่ได้ลอก เพราะว่าการลอกไม่ได้ช่วยอะไรเพื่อนเลยนะคะ แล้วก็ talk and play with your friends หมายถึงว่าสร้างปฏิสัมพันธ์ต่อเพื่อนนะคะ ไม่ใช่ว่านั่งเล่นโทรศัพท์ก้มหน้าก้มตาไม่คุยใครเลย อันนี้ไม่ดีนะคะ นักเรียนคะ แล้วก็ share snack with your friend ถ้าเรามีขนมก็ควรแบ่งปันต่อเพื่อน อันนี้คือการมีน้ำใจอย่างหนึ่งนะคะ Treat a dog with your friends คือเล่นสุนัขด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเล่นของเล่นด้วยกัน ก็เหมือนว่ามันมี good time together หมายถึงว่ามีเวลาดีๆร่วมกันนั่นเองค่ะ Help your parents with homework ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน อันนี้ศัพท์ง่ายนะคะ ไม่ยากเท่าไหร่เนาะต่อมาคือ topic ของเราในวันนี้คือ how to behave properly with your friends การสร้างพฤติกรรมที่เหมาะสมต่อเพื่อนนะคะ เราควรทำอย่างไรไปดูกันเลยในข้อที่1นะคะ Always be generous with them เราต้องใจกว้างต่อเพื่อนนะคะ ใจกว้างแบ่งปัน เช่นในรูปก็จะแบ่งปันขนมต่อเพื่อนนะคะ การมีน้ำใจนั่นเองค่ะ Number two ข้อที่สอง comfort them when they are sick or hurt by an accident เช่นในภาพนะคะ เราควร comfort them ก็คือให้กำลังใจเพื่อนไม่ใช่ว่าหัวเราะเยาะเย้ยเมื่อเพื่อนเจ็บนะคะ อันนี้ไม่ดีนะ Number three, always honor, praise and encourage them ก็มี honor คืออะไรคะอันนี้คือสรรเสริญให้กำลังใจ อันนี้ encourage them คือให้กำลังใจเขานะคะต่อเพื่อน เช่น you are got the top score of ขอโทษทีนะ from the exam. Congratulations, I'm happy for you. Thank you. อันนี้คือการให้กำลังใจเพื่อนอีกอย่างหนึ่งเมื่อรู้ว่าเพื่อนได้คะแนนที่ดีนั่นเอง โอเค Number four, talk politely to them แน่นอนว่าเราควรที่จะพูดดีต่อเพื่อน พูดสุภาพไม่ใช่ว่าโอ้พูดคำด่าคำนี้ไม่ดีเลยนะคะ ข้อที่ห้า Advise them to hang around with good people and avoid doing bad things such as warning them to stay with from illicit drugs ก็คือชักชวนให้เขามาพบเจอแต่สิ่งดีๆนะผู้คนที่ดี and หลีกเลี่ยง cursor ครูก็ไม่ขึ้นเนาะคำศัพท์คำนี้แปลว่าหลีกเลี่ยง อันนี้คือชักชวนในหลีกเลี่ยงสามทำในสิ่งที่ไม่ดีชัดแล้วก็เช่น ตักเตือนเพื่อนเนี่ย ให้ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ illicit ที่สิ่งที่ผิดกฎหมาย เช่น ตักเตือนเพื่อนว่า ไม่ให้สูบบุหรี่นะ เพราะการสูบบุหรี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ดื่มแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยค่ะ หลีกเลี่ยงนะคะนักเรียนค่ะ Number six, persuade them. Persuade them อันนี้คือชักชวน อันนี้ศัพท์คำนี้แปลว่าชักชวนนะคะ them to do a good thing ทำในสิ่งที่ดีๆ taking care ดูแลสุขภาพ เช่นชวนกันไปออก exercise ชวนกันไปเรียนนะคะ making a merit ก็คือการทำบุญ หรือการช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะทำเรื่องสิ่งดีๆ ชักชวนกันไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับพฤติกรรมเหมาะสมที่เราควรสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนทีนี้ครูก็จะมาสรุปใน good friend เนี่ยควรมีลักษณะอย่างไรหรือ bad friend เนี่ยอย่าเพิ่งไปนะคะ พอดีสไลด์อ่ะมันเป็นอัตโนมัติ ข้อ 1 good friend ก็คือ be honest ก็คือซื่อสัตย์คุณต้องการเพื่อนที่ซื่อสัตย์มาก ๆ เลย 2 be generous ก็คือใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ good listener ก็คือเป็นผู้ฟังที่ดีไม่ว่าเรามีเรื่องทุกข์ใจอะไรล่ะ เขาก็จะพร้อมรับฟังเราเสมอเงี้ย โอเค เป็นเพื่อนที่ดีมากนะคะ Be encourage ก็คืออะไรศัพท์คำนี้เรียนมาแล้วคือการให้กำลังใจเนี่ย เมื่อเรา feel down มีเพื่อนมาให้กำลังใจเราเนี่ย ครูก็จะรู้สึกดีมากๆ เนี่ยสไลด์ชอบไปเอง Bad friend คือไงแบบเพื่อนที่ไม่ดีเลยเนี่ยลักษณะเป็นไง เช่นครูยกตัวอย่างมานะ make fun of you in front of others เช่น ชอบเยาะเย้ยอะต่อหน้าคนอื่น เนี่ยไม่ดีเลยนะครูก็ไม่ชอบเลยอะเคยเจอเพื่อนแบบนี้ไหมคะแบบเนี่ยนักเรียนไม่ควรทำกับเพื่อนนะคะ They talk over you all the time โอ้โหอันนี้คือไม่ชอบมากเลย คือชอบนินทาลับหลังอย่างเงี้ยค่ะ หลีกเลี่ยงไปไกลๆเลยนะคะ ถ้าเจอเพื่อนแบบนี้ They blame everything on you ก็คือแบบข้อ3เนี่ยชอบนินทาชอบว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเพื่อนที่ไม่ดีก็จะมี3เนี่ยครูยกตัวอย่างมานะคะ นักเรียนก็สามารถจากตัวอย่างที่ครูยกมาเนี่ยมาทำนะ activity ในหน้าที่ 25 ได้เลยนะคะ หรือว่านักเรียนจะเขียนเพิ่มเติมจากครูไปก็ได้ค่ะ เพราะว่าในเพจ activity หน้า 25 เนี่ย นักเรียนต้องเขียนลักษณะของเพื่อนที่ดี แล้วก็เพื่อนที่ไม่ดีส่ง teacher นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะในการอธิบายของครูในวิชา Health นั่นเอง See you next time นะคะ นักเรียนค่ะ บ๊ายบาย.